สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ มื้อนี้พี่ฟ้าสิพาไปเบิ่งต้นวาสนาออกดอกนะพี่น้อง ปกติก็บ่ค่อยเคยเห็นดอกวาสนา ต้นวาสนามันออกดอกนะคะ เป็นครั้งแรกที่เคยเห็นพี่น้อง เกิดมาโดนแล้วล่ะ เพิ่งเคยเห็นดอกวาสนานะคะ เพิ่นบอกว่าดอกวาสนานี่มันสิต้นโตเต็มที่มันจึงสิออกดอกนะพี่น้อง มันเป็นต้นไม้แห่งโชคลาภนะคะ ปลูกเสริมบารมีเป็นสิริมงคล กับ ครอบครัวนะคะ ถ้าปลูกไว้ในบ้านเนาะ เป็นต้นไม้ที่มีความอดทนนะคะ อดทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศนะคะ การขาดน้ำเนี่ยก็ได้ดีพอสมควรนะพี่น้อง เวลาแห้งแล้งเนี่ย แล้วเพิ่นก็สามารถที่แบบ อยู่ได้ตลอดรอดฝั่งได้นะคะ เป็นต้นไม้ที่ อึดพอสมควรเนาะพี่น้อง แล้วก็โบราณเพิ่นบอกว่า ถ้าบ้านไหนที่ปลูกไว้ประดับบ้านไว้นี่ก็จะมีความสุขสมหวังนะคะ ส่งผลให้คนในบ้านมีความสุขนะคะ ปราศจากความทุกข์เนาะพี่น้อง มื้อนี้พี่ฟ้าสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะ ดอกของ ต้นวาสนานะคะ และถ้าบ้านไหนนะคะ ที่สามารถปลูก ต้นวาสนาให้ออกดอกได้สวยงามนะคะ เพิ่นก็เชื่อว่าสิทำให้มีโชคลาภนะคะ ปราศจาก ปรารถนาสิ่งใดนะคะ ก็สมหวังนะคะ ถ้าออกดอกสวยงามก็จะมีโชคดีนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะพี่น้อง เนี่ยดอกสวยงามมากมายเลยพี่น้อง มันสิออกดอกช่วงประมาณฤดูหนาวนะคะ ฤดูหนาวอุณหภูมิพอเหมาะมีความเย็นความชื้น แล้วมันก็จะออกดอก แล้วก็ต้นที่ออกดอกนะจะต้องเจริญเติบโตเต็มที่มันก็จึงค่อยออกดอกนะคะ เวลาออกดอกมันก็จะออกดอกพร้อมกันบานพร้อมกันจะมีกลิ่นหอมนะคะ ใบมันก็จะเรียวแหลมนะคะ พี่น้องสวยงาม แต่ว่าถ้าดอกมันถ้าเฮามันก็สิมีสารพิษอยู่พี่น้อง ถ้าเฮาดมเกินไปปุ๊บมันก็จะมีสารพิษอยู่ในดอกของมันเองเนาะพี่น้อง ส่วนการขยายพันธุ์ ของต้นวาสนานะคะ เราก็เอามาตัดเป็นท่อนๆก็ได้จ้ะ เอาตัดเป็นท่อนๆ ความยาวประมาณ 6-8 นิ้วนะคะ ถ้ามันมีใบอยู่ เราก็เอาไปลงในกระถาง แล้วก็เพาะชำในกระถาง แล้วมันก็สิเกิดต้นขึ้นมา แล้วเราสามารถเอาไปขยายปลูกได้อีก สามารถยกไปปลูกอีกสถานที่หนึ่งก็ได้เนาะพี่น้อง แล้วก็การปลูกอ่ะเพิ่นสิปลูกในวันอังคาร เพิ่นมีเคล็ดลับก็คือปลูกในวันอังคารแล้วก็คนที่ปลูกน่ะถ้าจะให้ดีต้องเป็นสุภาพสตรีนะคะเพราะว่า ต้นวาสนามันเป็นชื่อที่แบบ ชื่อก็งามนามก็เพราะนะคะเหมาะกับสุภาพสตรีจะเป็นคนปลูกนะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆนะคะพี่น้องขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าด้วยนะจ๊ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆสวัสดีจ้า